ปรุ
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วนะ
อ่ะไปเฟิร์นคะวันนี้เปิดตัว vivo
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ vivo ค่ะ V29 5G นะคะ ต้องบอกว่าถ่ายรูปสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ Portrait เขาสามารถปรับไฟได้ข้างหน้ากล้องเขาจะมีไฟให้เป็นแบบจะเป็นแสงอุ่นหรือแสงฟ้าอะไรเงี้ยเข้ากับสภาพอากาศที่เราอยู่ตอนนั้น ก็ฝาก vivo V29 5G ด้วยค่ะ รับรองว่าถ่ายรูปสวยถูกใจคนชอบถ่ายรูปลง IG อย่างพวกเราแน่นอน
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววิว
ก็จริงๆก็เฟิร์นก็อยู่กับ vivo มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ vivo ก็อบอุ่นแล้วก็น่ารักเสมอ แล้วก็ทุกดีไซน์ทุกการรุ่นใหม่ๆที่เขาออกมาก็สวยบางเฉียบเหมาะกับไลฟ์สไตล์พวกเราเด็กรุ่นใหม่มากๆค่ะ
ครับ
ฝากหน่อยส่วนจาก vivo
ค่ะ vivo V29 5G เฟิร์นก็ฝากด้วยนะคะ
9
มี 3 สีให้เลือกค่ะ สวยมากๆ มีสีม่วง สีแดง แล้วก็สีดำ แล้วแต่ว่าไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับสีไหนแบบไหน อยากให้ทุกคนไปเลือกดูกันได้นะคะ ราคาน่ารัก
เออ
เฟิร์นคะคนแซวว่าเราเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนวันนับพรีเซนเตอร์เราตอนนี้27ตัวทั้งหมด
ใครนับ
ไข่เธอเหรอ
นับเอง
มีคนเอารูปทั้งหมดมาเรียง
ออกมาเรียงตา
ทั้งหมด 27ตัว
ไม่เน้นสตางค์ค่ะ เน้นทำงาน ชอบเราทางเราชอบทำงานค่ะ
เออ
แต่27ตัวจริงไหม
27จริงไหม
ไม่เราเอาสาบานได้เลยไม่เคยนับเลย
ลองนับ อืม
มันก็มีแบบตัวเก่าที่ต่ออยู่แล้วมานานๆ หรือว่าบางตัวก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าหัวจรดเท้าเลยค่ะ
มันครอบคลุม
รับได้อีกค่ะ ยังมีหลายหลายส่วนที่ว่างนะคะ
ยังมีตรงไหนตรงไหนที่ว่างนะคะเฟิร์น
ส่วนไหนที่เฟิร์นยัง
ลองติดต่อเข้ามาค่ะ หลายส่วนก็ยังว่างค่ะ
ขนตา
เออขนตา
ขนตาก็ได้นะคะในส่วนนั้น
แล้วคนแซวทำบ้านต้องรีบหาเงินมาเติมเพราะลงทุนกับบ้านไปเยอะ
แต่จริงๆบ้านเฟิร์นปัญหาน้อยค่ะ โชคดีมากๆคือได้ฟังจากรุ่นพี่รุ่นน้องหลายๆคนที่พูดว่าบ้านยากมีปัญหาเยอะบ้านใบค่อนข้างโอเค มีฝนตกน้ำรั่วเล็กน้อย แต่ถือว่าโอเคมากค่ะ
พอบ้านแล้ว step ต่อไปเป็นอะไรดีคะ
ก็ยังเป็นซ่อมบ้านค่ะ ที่เล็กน้อยนั้นไปเรื่อย
มีแผนจะขยายขยายอะไรไหม
ๆ ไม่มี plan เลยค่ะ
อาณาเขต
เราอยู่แค่นี้เราโอเคแล้ว
คนชอบว่าบางมุมเหมือนบ้านเหมือนอยู่ต่างประเทศเพราะตกแต่งสวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ จริงๆเราชอบแบบนี้เนาะจริงๆบ้านเฟิร์นไม่ได้เป็นของตกแต่งเยอะเฟิร์นชอบอยู่แบบสบายๆง่ายๆมากกว่า ก็จะเป็นแบบสไตล์เราเลยของไม่เยอะมาก
ก็ถ่ายรูปได้เยอะ
แต่ถ่ายรูปออกมาก็คือไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะ
เออจริงๆเราก็มีบ้านไว้ในส่วนของรีวิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเข้าได้ค่ะ
มีเข้ามาบ้างหรือยัง
ชอบขายของอ่ะ
มีเข้ามาหรือยังคะที่แบบรีวิวที่บ้านอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็เรื่อยๆค่ะแฟนคลับก็จะชอบแซวว่าแหมอะก็ถ่ายที่บ้านตลอดเลยนะอะไรอย่างงี้ทางเราก็ happy ค่ะ
พอเรามีบ้านอย่างเงี้ยแล้วเราแบบรู้สึกว่าอยู่บ้านคือการพักผ่อนของเราไหม
จริงๆนะหมายถึงว่าพอคือที่ผ่านมาเฟิร์นเป็นคนอยู่คอนโดตลอดการทำงานที่ผ่านมาเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้สตางค์กับอะไรทุกคนจะรู้อะไรเงี้ยแล้วพอมีบ้านก็รู้สึกว่าเราอยากทำตรงเนี้ยให้มันเป็นที่ที่เราสบายจริงๆแล้วก็วันนี้เราพร้อมแล้วแล้วก็ plan ไว้ในอนาคตเผื่อคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยทุกอย่างเลยก็คิดว่าระยะยาวคงเป็นเท่านี้แหละแล้วก็ไม่ได้คิดจะขยับขยายให้มันใหญ่โตหรืออะไรแค่ประมาณนี้เราดูแลพอไหวในส่วนของเรา
ตัวเราเองก็ติดบ้านด้วย
เป็นคนติดบ้านค่ะติดบ้านแล้วก็จริงๆชอบอยู่บ้านแต่เลิกงานเพื่อนๆก็ชอบตามมาไม่รู้เหมือนกันตามมาทำไมอะไรอย่างงี้
อะอย่าง activity เวลาอยู่บ้านเราไปทำอะไรไปงาน พักผ่อนของเรา
เฟิร์นชอบอ่านหนังสือก็จะมีหนังสือที่แบบทั้งซื้อเองบางทีก็แฟนๆให้บางทีก็คุณครู acting อะไรเงี้ยจะให้มาก็จะทยอยอ่านหนังสือแล้วก็แช่น้ำบ้างอะไรเงี้ยจะชิล
เรียกว่าพักผ่อนเต็มที่
<laughs> ขี้เกียจคือเป็นคนก็ขี้เกียจเหมือนกันเนาะเวลาทำงานก็จะชอบอยู่เฉยๆอ่ะ
แล้วเรา plan ไว้เมื่อไหร่ว่าที่แบบจะเอาพ่อแม่มาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรามีแผนไว้
คือหนูจริงๆหนูพร้อมที่จะให้คุณพ่อคุณแม่อยู่เลยแต่คุณพ่อคุณแม่ด้วยความผู้ใหญ่จะมีความติดตลาดแถวบ้านติดบ้านตัวเองติดเพื่อนบ้านติดอะไรอะไรเงี้ยเราก็เอาแม่อยากมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแกก็จะมานอนบ้างเป็นแบบเหมือน holiday แกอะไรเงี้ยแต่แกจะไม่ได้อยู่ประจำอะไรเงี้ย
เรามีหวานล้อมไหมคะเฟิร์นว่ามาอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบมาได้แล้วเหงา
หนูอยากเจอมาเจอ
หวานล้อมค่ะหวานล้อมตลอดอะไรเงี้ยแต่แกก็จะแบบว่าอ่ะก็เพื่อนบ้านฉันอยู่ตรงนี้ตลาดฉันชอบตรงนี้อะไรเงี้ยก็
เขาก็จะเหงาหรือเปล่าเวลาเราไม่อยู่
เข้าใจเขาว่าโอเคโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้คือเฟิร์นรู้สึกว่าครอบครัวเราเนาะทุกคนมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองใคร happy กับตรงไหนก็ตรงนั้นแต่ให้รู้ว่าเรามีตรงนี้เพื่อพร้อมดูแลเขาเสมออะไรเงี้ย
อย่างบั้นปลายอย่างเงี้ย
บ้านปลายเราหรือบ้านปลายเขา
ตายเลย
ไป
ดีคะ
เหรอ
เลยเหรอ
เอาเป็นบ้านปลายเขาก่อนเนาะ บ้านปลายเขาคือเฟิร์นตั้งใจไว้แล้วว่าเฟิร์นอยากอยู่ใกล้ๆดูแลอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ทำงานเตรียมอะไรพร้อมเพื่ออยากให้แบบดูแลเขาได้ทุกอย่าง
จริงๆกลัวพ่อแม่ไม่ยอมมาอยู่ด้วยไหมคะแบบ
เฟิร์นว่าเขามาค่ะแต่ตอนนี้เพราะว่าเขายังมีเรี่ยวแรงมีอิทธิฤทธิ์อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ยังมีไลฟ์สไตล์ที่เขาอยากใช้แม่เฟิร์นก็จะมีสวนที่นครนายกเขาก็จะขับรถไปมามาแล้วกล้วยเป็นเครือมาฝากอะไรเงี้ยก็โอเค
เออ
happy ที่เห็นเขามีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
เหมือนเขาก็ยังไม่ ใจอ่อนที่จะมาอยู่
เขาก็เปรี้ยวเขาก็สนุกกับการทำสวนบางทีก็น้อยหน่ามาแล้วละมุดอะไรเงี้ยเขาก็ happy หนูก็ดีใจนะที่เห็นเขาได้ทำในสิ่งที่เขา happy อะไรเงี้ย
เออถ้า
เปิดซีรีส์ใหม่เป็นไงคะกับน้องวิน
ซีรีส์ใหม่
น่ารักค่ะซีรีส์ใหม่ก็เป็นแบบ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรโรแมนติกดราม่านิดๆอะไรเงี้ยก็ห่างหายไปนานเหมือนกันกับซีรีส์แนวนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
กับเรื่องนี้ก็คือรีเมคของเกาหลีด้วย
รีเมคเกาหลีใช่
เห็นท่านปล่อยออกมาก็
กดดันไหมครับว่าแบบรีเมคอะ
เอออย่างแฟนแฟนซีรีส์เขาก็แบบคาด
แบบรีเมคอะไรเงี้ย
เยอะ
หวังเยอะอะไรอย่างงี้
เฟิร์นจะไม่ค่อยกดดันส่วนใหญ่เฟิร์นโดนซีรีส์รีเมคหมดเลยนะ
เออ
<laughs> ทุกเรื่องทั้งในของไทยของเกาหลีของอะไรเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วคือด้วยความที่เขาบทที่เขาเขียนมามันก็เป็นสไตล์คนไทยเนาะเป็นแบบเด็กไทยที่โตขึ้นมาแบบไหนอะไรเงี้ยก็เราก็ยึดตามบทปัจจุบันที่เราได้รับมาแต่โดยรวมก็ happy ค่ะสนุกสนุกมาก
แต่หลายคนก็คือไม่เห็นเฟิร์นในลุคแบบ character แบบนี้มานานมากเนาะ
ๆใช่เข้ามหาลัยปีหนึ่งใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ย
รอดไหมรอดไหม
รอดอยู่ไหมคะ
ก็ต้องรอดูค่ะไม่ค่อยกล้ามั่นใจเท่าไหร่แต่รวมๆก็สนุกดีค่ะพอมันห่างหายจากความรู้สึกช่วง18 19ไปได้เล่นเป็นแบบเด็ก18 19อีกทีก็ happy ค่ะ
แล้วกลัวไหมจะโดนเปรียบเทียบ
เพราะว่าเปรียบเทียบมันก็มีในทุกซีรีส์อยู่แล้วเนาะแต่อันนี้ก็เป็นพอมันเป็นบริบทไทยมันก็จะเป็นอีก feel นึงอยู่แล้วในความรู้สึกนึงก็เป็นที่คนว่าคนไทยก็เข้าใจง่ายค่ะ
อย่างเวลาโดนเราหน่อยไหมถึงว่าเวลาเห็นแบบเฮ้ยมึงแบบเวอร์ชันนี้ของเราไม่อะไรเงี้ยหน่อยไหม
ไม่ค่อยค่ะเหมือนแบบเหมือนเราเองอาจจะไม่ได้ดูเกาหลีด้วยอะไรเงี้ยหรือว่า original อันอื่นของซีรีส์เราเพราะรู้สึกว่าแต่ละอันผู้กำกับก็มีเรื่องที่เขาอยากเล่าอยากหมายความในแบบของเขาเราเข้าใจ
เป็นไงคะร่วมงานกับวิน
น่ารักมากค่ะน้องน่ารักมากน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็จริงๆถ่ายไปประมาณ3คิวค่ะ happy มาก
ขึ้นเทรนไปอะไร
ขึ้นให้อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
มีเหรอมีใช่ไหมคะก็ดีใจค่ะดีใจ <laughs> ก็ on air ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
จริงๆเฟิร์นกลัวคนมันจะงงไหมคะกับทองประกายแสนเราเป็น character แบบโอ้โหสุดๆกับเรื่องนี้มาแบ๊วๆอย่างเงี้ย
เฟิร์นว่านักแสดงมันก็ทำได้หลายอย่างเนาะแต่ว่าจริงๆทองประกายก็ยังไม่เปิดกล้องเลยค่ะก็ตอนนี้คืออย่างทองประกายเนี่ยแฟนๆรอดูเยอะมากก็ตอนนี้บทก็มีการแก้ไขอีกแล้ว
แต่มันเป็น
<laughs> ซึ่งจริงๆเฟิร์นรอเปิดทองประกายมาประมาณ2ปีครึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเปิด Beauty Newbie กับทางน้องวินไปก่อนรวมๆก็น่าจะโอเค
แต่พอคนได้เห็นภาพ fitting ก็คือแบบฮือฮากันสุดๆเลยสำหรับทองประกายแสน
ใช่ใช่ทุกคนรอดูค่ะจริงๆเฟิร์นก็รอเล่นเหมือนกันค่ะ
อ่า
ติดตามต้องรอติดตามกันเนาะ
ใช่อยากให้ติดตามอยากให้ติดตามทุกเรื่องเลยค่ะเพราะว่าห่างหายจากซีรีส์จากละครไปนานมากๆแล้วก็ตั้งใจมากก็มีทุกบททุกเรื่องก็เอาไปเรียน acting หมดเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณเฟิร์นค่ะ
เออดูไม่ค่อยมีอะไรถามนะ
ไม่มีอะไรอ่ะวันนี้
ก็ไม่ค่อยมีเรื่องว่ามันจะมีอะไร
อ่ะเฟิร์นก็ไม่เอาลูกหนึ่งสอง
แม่ขอ
เก่งมาก
เอาเฟิร์นก็นี่นะอีกลูกค่ะ
ฉันก็ไม่มีเรื่องอะไรเลยไม่เคยเลย
เมื่อน้องเสร็จแล้วด้านนี้ด้วยนะจ๊ะ
ยืนตรง
ตรงก่อน อย่าเข้าไปใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นกับใบหนาด
เข้ามาเลย
ใบหนาดอย่าเข้าไปไม่เอาใบหนาดไม่ให้เข้า
เราอยาก เข้ามาเลย
เฟิร์นนั้นได้เลยจ้าค่ะ
เพราะว่าช่องฉันชอบไปลง
เอาแนวตั้งหน่อยเข้าทวิตเตอร์